สนับสนุนโดย ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พบกับข่าวเด็ดเจ็ดสีนะคะสสพรรคก้าวไกลนำโดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อขอถอนตัวและลาออกทันทีจากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันด้วยเหตุที่ว่ายังมีรายงานการศึกษาไม่สมบูรณ์เกรงความไม่คุ้มค่าและรับฟังข้อมูลดีเพียงด้านเดียวกลัวว่านักลงทุนต่างชาติจะมองว่าถูกหลอกให้เข้ามาลงทุนหรือไม่ทั้งมองว่ายังหารือกันไม่จบแต่ประธานสั่งปิดการประชุมและมีความพยายามที่จะลงมติจึงไม่สามารถที่จะมีส่วนร่วมที่จะเป็นรายยางในการที่จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติรายงานฉบับดังกล่าว ตัวแทนสองคนของคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรได้รับอนุญาตจากโรงพยาบาลตำรวจให้ขึ้นไปยังชั้น สิบสี่ ของอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษาแต่เข้าไปเพียงบริเวณเคาน์เตอร์พยาบาลเท่านั้นไม่ได้เข้าไปถึงห้องพักฟื้นเพราะเป็นเขตหวงห้ามจึงไม่ได้พบกับนายทักษิณชินวัตรมีเพียงตำรวจและเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์อยู่บริเวณหน้าห้องแต่เมื่อลงมาชั้นเจ็ดได้พบกับนักโทษที่ป่วยด้านสายตามาพบแพทย์สองคนที่มีเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์ควบคุมตัวมาและดูแลอย่างใกล้ชิดทำให้เห็นว่าโรงพยาบาลตำรวจใช้มาตรฐานเดียวกันและอยากให้แก้ไขกล้องวงจรปิดที่เสียในชั้น สิบสี่ ด้วย อัยการคดีพิเศษมีมติสั่งฟ้องผู้ต้องหา แปด รายจาก สิบเอ็ด รายคดีร่วมกันตกแต่งบัญชีและงบการเงินฉ้อโกงประชาชนจนมีผู้เสียหายกว่า สี่พัน คนความเสียหายไม่ต่ำกว่า เก้าพัน ล้านบาทในจำนวนนี้รวมไปถึงนายชนินเย็นสุดใจประธานบริษัทสตาร์คที่อยู่ระหว่างการหลบหนีด้วยโดยผู้ที่ยังไม่ถูกฟ้องอีก สาม รายนั้นมี สอง รายยื่นเรื่องร้องขอความเป็นธรรมซึ่งได้พิจารณาคำร้องและพยานหลักฐานแล้วจึงมีมติให้ ดี เอส ไอ ไปสอบสวนเพิ่มเติมส่วนอีกหนึ่งรายขอเลื่อนฟังคำสั่งขณะที่วันนี้มีตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายประมาณ ยี่สิบ คนไปสังเกตการณ์ด้วย ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนในวันเด็กแห่งชาตินี้ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ สูตรดั้งเดิม ปากหอม ปากสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมตำรวจบกปอสได้เข้าจับกุมนายตะวันอายุ ห้าสิบห้า ปีพร้อมของกลางบุหรี่ต่างประเทศนำเข้าโดยผิดกฎหมายกว่า สี่พันแปดร้อย คาร์ตอนหรือประมาณ เก้าแส แสนเจ็ดหมื่นหกพัน มวน และรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ โดยจับกุมตัวได้บริเวณที่ทำการไปรษณีย์ในพื้นที่ตำบลซับไซอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี สืบเนื่องจากการจับกุมผู้ค้าบุหรี่รายใหญ่ฝั่งธนบุรีที่เคยสั่งซื้อบุหรี่ผ่านทางไปรษณีย์จากขบวนการดังกล่าว จึงได้ขยายผลจนจับกุมได้สำเร็จ พบมีร่วมขบวนการ พบมีผู้ร่วมขบวนการหลายคน มีเงินหมุนเวียน หนึ่ง ปีมากกว่า สี่สิบ ล้านบาท นำเข้าบุหรี่มาจากเจโอน สัญชาติกัมพูชา ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะขยายผลจับกุมต่อไป กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนสภาพอากาศแปรปรวนที่จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติพรุ่งนี้ในพื้นที่ภาคเหนือจะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกจากเมียนมาเคลื่อนผ่าน กิจกรรมกลางแจ้งต้องเตรียมระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก ในช่วงบ่ายถึงเย็นอาจมีฝนเกิดขึ้นได้ในภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางตอนบนในช่วงวันพรุ่งนี้สำหรับแนวโน้มสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานคร เริ่มคลี่คลายฝุ่นลดลงแล้วคุณภาพอากาศดีขึ้น ท้องฟ้าอากาศเอื้ออำนวยในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในวันนี้และวันพรุ่งนี้ งานสถาปนากองทัพภาคที่หนึ่งครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี มีอดีตผู้บังคับบัญชาที่เคยดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งเข้าร่วมพิธี โดยมีพลโทชินนุพงษ์รอดสิริแม่ทัพภาคที่หนึ่งรอให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและอดีตเคยดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานในพิธี เจริญพระพุทธมนต์ได้ยิ้มทักทายสื่อมวลชนสำหรับกองทัพภาคที่หนึ่งสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดกองพลเป็นกองทัพภาคที่หนึ่งมีภารกิจดูแลพื้นที่ภาคกลาง ยี่สิบหก จังหวัดและกรุงเทพมหานคร คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวช่วงต่อไปในเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกานะคะ ในรายการข่าวเย็นประเด็นร้อน สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ